สวัสดีครับแบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะครับผม มื้อนี้ก็ กำลังสิไปงานนะครับผมที่อำเภอสีชมพูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เฮากะมาแวะกิน ข้าวนะครับผมแต่ว่าบ่แม่นข้าวนะครับเป็น ก๋วยจั๊บนะครับผมวันนี้เรามากินตามรีวิวนะครับผมวันนี้จะเป็นร้าน จั๊บกระเทยนะครับ ผมเบิ่งใน TikTok ผมก็เลย มันเป็นทางผ่านพอดีครับผมก็เลยแวะกินมาวันนี้มากับแอนแอน แอนคือเก่าแท้ มันสวงนอนบ่นี่
กำลังนอนแปลก
นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านจั๊บกระเทยนะครับ แต่ว่าเป็นเมนู ที่เราสั่งนะครับ พ่อพ่อแม่แบบ luxury นะครับผม ไปติดตามเพื่อนใดเด้อครับผมอยู่ใน TikTok แล้วก็อยู่ในแฟนเพจต่างๆนะครับผม จั๊บกระเทยเป็นก๋วยจั๊บสูตรอุบลนะครับผมแต่ว่า ส่วนมากเป็นกะสิโดนๆเทื่อกินนะครับผมแต่ว่า น้องแอนนี่ก็คือแบบว่า กินบ่อยมากอยู่บ้านพักก็ยังกิน คุณว่าแอน
กินกินทุกวัน
มากหลาย อันนี้ก็เป็น ครับ อันนี้ก็เป็นร้านของแบบว่าที่เขาก็ถือว่าเป็น
ฮะ
เน็ตไอดอลอยู่นะ เนาะ ดัง ครับผม
จะเริ่มสัญจร
มื้อแลงอยู่ที่บ้านอะไรนะแอน
อำเภอศรีชมพูบ้านหยังวะ บ้านโนนหยัง
โนนทัน
โนนทัง
มื้อแลงนะครับผมอยู่บ้านโนนทันนะครับผมอำเภอสีชมพูนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงซอดแจ้งนะครับ
งานฟรี
มึงรู้ได้ไง
งานฟรี
งานจริงเหรอ
ใช่งานฟรี
ไม่กล้าบอกว่างานฟรีเลย
เพราะว่าเขาโพสต์เห็นเขาโพสต์อยู่
เขาโพสเหรอ ตอนเย็นนะครับผมเอ้ยคืนนี้นะครับผมงานฟรีนะครับผมชมฟรีสอดแจ้งนะครับผมอยู่ที่อำเภอสีชมพูนะครับผมจังหวัดขอนแก่นและก็มื้ออื่นนะครับผม มื้ออื่นอยู่ ชุมแพนะครับผม ตำบลชุมแพนะครับผม น่าจะอยู่ในตัวอำเภอเลยนะครับผม ชุมแพจังหวัดขอนแก่นพระชุมแพ ชุมแพก็ขอนแก่นนะครับ สองมื้อเลยนะครับผมขอนแก่นแล้วก็เขาสิไปต่อกันที่บุรีรัมย์มื้อต่อไปนะครับผมแต่ว่าน้องแอนจะไปเกณฑ์ทหาร
วะ
เกณฑ์รอแอน
ท่านได้เก่งอยู่
แอนเขามีหมูยอด้วยนะนี่จะซื้อหมูยอไปไว้กินด้วย
มันสิบ่เน่าบ่
หมูยอวัว
ต้องแช่ แช่ตลอด
ไม่ตลอดก็ได้เราซื้อไปแบบนี้เรายังไม่แช่ใช่ไหมกับมื้ออื่นเขาแช่ได้อยู่
แช่
เผลอๆอาจจะเบิดภายในคืนนี้เลยซ้ำกูว่า ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับผม CJ Mall CJ Mall ท่าพระนะครับ มันจะมีสองที่นะเนาะมันจะมีสองที่แต่ว่า อยู่ตรงท่าพระเลย แล้วก็อยู่หมองออกไปทางบ้านแพงน่ะ บ่แม่นนะครับผม เพราะว่าพากันแวะเบิ่งแล้ว อันนี้ก็คืออยู่ตรง CJ Mall ท่าพระเลยนะครับผม
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าค่ะ
มาแล้ว นะครับ โอ้ ใหญ่มาก
กินไม่อิ่มแจ้งได้นะ
<laughs> แล้วถ้ากินไม่หมดแจ้งได้ไหมครับ
ได้ แจ้งได้แล้วแต่อย่างเงี้ย
<laughs> ครับ มาแล้วนะครับ
เอ
ปาร์ตแอน
มีผัก
ใหญ่มากนะครับผม นี่ อันเมื่อกี้นี่เป็นเลนส์ 0.5 นะครับผม อันนี้คือปกตินะครับ ใหญ่จริง ๆ <laughs> นี่เบิ่งแต่จาน อันนี้จานใส่เป็นจานเปเลยนะครับผม ใหญ่มากนะครับผม โคตรของโคตรจริง ๆ สมกับเพิ่นว่าอยู่ครับผม นะครับผม เป็นจั่งใดแอน
แห้ง
<laughs>
กินเบิดบ่น้อ
เขาบอกว่าถ้าไม่อิ่มบอกได้
สิห่อให้กิน
<laughs>
อ้าว
พี่น้องครับตอนนี้คือแบบว่า ทุกอย่างมันล้นมากเลยนะครับผม ก็เลยต้องเอาไก่นี่ออกไว้จานนะครับ หลายทุกคนขนาดผมเอาไก่ออกไว้อะบ่แม่นว่าหลายญ้อนไก่เดะในถ้วยก็เยอะมากนะครับผม เยอะแบบเยอะเต็มเลยอะ เดี๋ยวผมจะซิมแบบยังบ่ปรุงก่อนอันนี้ผมคนแล้วนะครับ ผมโคเลแล้วนะครับ อืม น้ำซุปอร่อยครับ หวานหอมเลย หวานแบบหวานกระดูกอีหลีอะ แต่มันต้องปรุงนะครับ เพราะว่า เครื่องมันเยอะ เยอะมาก หลายเราก็ต้องปรุงนะครับ แต่ว่าอั่นตอนปรุงรบกวนตากล้องแบบว่าซูมแต่หน้าได้บ่ ถ่ายแต่หน้าได้บ่ บ่อยากตอบคำถามหลาย
มันไม่ดีนะเหรอ
มันก็รสชาติปากใครปากมันนะครับทุกคน
แม่
มักแบบใดก็กินแบบนั้นครับบ่ต้องอนามัยหลาย อนามัยหลายเราก็ บ่แม่นว่าสิอายุยืนดอกครับผม อันใดที่มันแซ่บกินไปเลยครับบ่ต้องย้าน อันนี้น้องแอนปรุงแล้วนะครับ
หายอยู่เด้อ คุณเสร็จแล้วค่ะ
ให้แอนให้ก็เลย ตัวเองปรุงแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าคนที่แบบว่า ถ้าคนที่ไม่ได้กินรสจัดเหมือนแบงค์อ่ะไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะครับผมบ่ปรุงก็แซ่บแล้วนะครับ แต่ว่าแบงค์เป็นคนกินรสจัด ก็เยอะมาก แต่ว่าไก่เป็นโตเนี่ยแอน ตามจริงอ่ะ
เจอไก่
ถ้าร้านทั่วไปล่ะโครงไก่หนึ่งชิ้นนี่กินทั้งโต๊ะนะ ทั้งโต๊ะหมายว่ามาสี่คนก็คือกินได้หมดเลย แต่ว่าอันนี้คือ
คนละโตเลย
คน <laughs>
ป้ากินไก่ตัวหนึ่งเดียว เป็นโรคเกาต์พี่น้อง
ไม่หรอกมันมีนี่แต่ว่าในถ้วยเป็นกระดูกหมูนะ
แต่หมู
ในถ้วยนี่คือเป็นกระดูกซี่โครงหมูนะครับผม มีแต่หมูนะนี่ เขาไม่ได้แบบว่า เออเขาไม่ได้ห่วงเลยนะ ราคาก็ไม่ถือว่าแพงนะครับทุกคน บ่แพงเลยแหละสำหรับผมนะ อร่อยมาก เดี๋ยวแบงค์ขอตัวไปกินก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะได้เดินทางต่อนะครับ อันนี้ก็คือผลประกอบการของพวกเรานะครับผม ไม่หมด 100%
ใส่ได้เลยค่ะของลูกค้าหน้าร้านจ้ะ
ครับผม ป้าจ่ายตังค์
แป๊บนึงนะแม่หมดไหมคะ
ไม่หมดเลยครับ
ไม่หมดไม่อร่อยเหรอคะหรือยังไง
อร่อยแต่มันเยอะมาก
จริงหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะคือแบบปวดหัวมากคือกลัวคุณลูกค้าไม่อร่อยกลัวไม่ถูกปากคุณลูกค้า
อร่อยมากครับอร่อยจริงๆขอบคุณคร
ขอบคุณมากๆนะคะที่มาแวะหากระเทัยนะคะยังไงก็ต้องมาอีกนะคะ
บอร่อยจริงๆแซ่บอีหลีครับแต่ว่ามันหลายแห้งเฉพาะกระดูกหมูในถ้วยก็หลายแห้งอีหลีครับเอ้ย
อันนี้ขายแบบนี้อีหลีเด้บ่ได้เมคเซนขึ้นมาเลยขายแบบนี้จริงๆ
ผมอ่ะดูใน TikTok
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมดูใน TikTok ผมดูตั้งแต่ซ้อมแล้วแต่ผมไม่มีโอกาสได้มากินสาวน้อยใช่ครับ
อ๋อซ้อมวงใหญ่ใช่ไหมคะเออ
คราวนี้ผมก็มันกลางวันมันไม่มีเวลาว่างมาพี่คราวนี้มันเป็นทางผ่านพอดี
ค่ะ วิทางผ่านเห็นเราเป็นแค่ทางผ่าน
ไม่ใช่ทางผ่านที่จะไปงานวันนี้ครับ
อ๋อไปที่ไหนกันคะวันนี้
สีชมพ
อุ้ยสีชมพู
ู แล้วน้องอ่ะชอบกินผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาแวะร้านเนี่ยพี่เพิ่งดูใน TikTok มาใช่
ใช่ไหมคะอุ้ยขอบคุณมากๆนะคะฝากแนะนำต่อหน่อยนะคะอย่าลืมนะคะร้านจับกระเทยหน้าซีเจมอนะคะ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ ผมเคยดูพี่ใน
หนังสั้นใช่ไหมคะ
อะไรนะที่พี่พูดเมื่อกี้อะ กระเทยไทยบ้านใช่ครับ
ใช่ ค่ะกระเทยในบ้านแล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าไม่สบายเดี๋ยวต้องไปหาหมอเออหาแต่หมอหาแต่หมอทีนี้คุณหมอยังไม่ให้ไปต่างประเทศก็เลยต้องเปิดร้านแต่ว่ามีแต่ทีมงานมาหา
ครับ อ๋อ ครับ
<laughs> มีแต่ทีมงานมาหากับผู้กำกับมาหา
ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมานะครับผม
ได้เลย ฝากด้วยนะคะทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะโปรดเมตตากระเทยคนนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะร้านจังกระเทยหน้าซีเจมอท่าพระนะคะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ <laughs> อร่อยมากอร่อยจริงๆครับ ครับไปจ่ายตังค์กัน
แป๊บหนึ่ง เอาเลยคะ
ตะวันเลิกไปหมอลำแล้วเหรอ
ไม่เลิกไม่เลิก
<laughs>
158 บาทค่ะคนสวย
นะพี่น้องเบิ่งเด้อสองถ้วยบักใหญ่ สองถ้วยบักใหญ่
จะตายแล้วเหรอทำไม
158 บาทนะครับผม200มีทอนนะครับผม
เลิศ อ๋อ
นี่นะครับผมแล้วพี่เขาคืออัธยาศัยดีมากพูดจาดีมากนะครับผมชวนคุยตลอดนะครับผม
42 บาท
มา แวะกันได้นะครับผมที่ CJ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาแวะหาน้องกระเทยพี่กระเทยคนนี้ขอให้รวยๆนะคะเดินทางปลอดภัยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็กลับมาเหัมาจับกระเทยหน่อยนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
มอท่าพระนะครั บ <laughs> ขอบคุณคร บ ขอบคุณครับขอบคุณครับอะไรแล้ว
วันนี้ก็ขอให้ได้ติปได้เยอะนะคะรวยๆเด้อลูกสาวเด้อขอบคุณมากันะคะคุณพี่ค่ะรวยๆค่ะ
ขอบคุณคร บอู้พี่เขาน่ารักมาก ครับ
ขอบคุณมากๆที่มารีวิวให้
<laughs> ไป นี่นะครับผมทุกคน อันนี้คือ อาม่า ภาคขาออกอันนี้คือขาออกนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวแบ่งเดินทางต่อก่อนนะครับผมจังใดก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แบงค์ร้อยและเพื่อน Official นะครับผมแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับสวัสดีครับแอนนะวันนี้เจอกันที่
อำเภอสีชมพูบ้านโนนทัง
<laughs>
บ้านโนน
บ๊ายบายสวัสดีครับ